ครับก็ติดเสร็จนะครับตัว กันขโมย Super-OneWay จาก AutoRoute นะครับ อันนี้ก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วทำการล็อกสัญญาณใส่ไฟ LED นะครับ ของ KSR ตัว 2013 สตาร์ทมือนะครับ ล็อกแล้วโดนรถเป็นยังไงบ้าง ขยับรถก็มีเสียงดังนะครับ โดนอีกทีสิ อันนี้คือโดนต่อเนื่องนะครับ ก็นอกจากเตือนแล้ว ถ้ายังไม่ยอมหยุดก็จะร้องดังทันที ล็อกแบบปิดเสียงกด2ที ยังไงก็ไม่ดังนะครับ แต่ไฟข้างหน้าจะติดแทน นะครับ แล้วก็มีไฟ LED ทำงานเหมือนเดิมนะครับ อันนี้จะไม่ดังนะครับ ก็ไปใช้ตามที่จอดรถต่างๆนะครับสำหรับโหมดนี้ ดูในส่วนของการ สตาร์ทเครื่องยนต์ นะครับ ดับเครื่องยนต์ นะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเรียกตัวรถ กระดาษนะครับ โอเค ก็ส่วนของฟังก์ชันการขโมยก็ทั่วไปเมื่อเราล็อกแล้วนะครับ ก็ถ้าเผื่อมีใครมา ในส่วนของตัว ตรงนี้นะครับ มีการมาระเบิดรูกุญแจเราบิดไปที่ on ไม่สามารถที่จะสตาร์ทได้นะครับ นี่ก็ฟังก์ชันของมันพื้นฐานนะครับ โอเค ขอบคุณครับ